กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี กุมารทองบางพะเยาทุกทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับกับผมกุมารทองบางพะเยานะครับวันนี้นำพระสวยๆครับมาจัดโปรโมชั่นนะครับตามรูปภาพนะครับพี่ๆนะครับองค์เดียวเอ่อราคาเดียวนะครับราคาเดียวนะครับห้าร้อยบาททุกองค์นะครับห้าร้อยบาททุกองค์นะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับมาก่อนได้ก่อนเอาคนที่พร้อมโอนนะครับผมห้าร้อยบาททุกองค์ราคาโปรโมชั่นนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับผมเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับ อ่าราคาโปรโมชั่นพิเศษครับราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ อ่าบางองค์เปิดแพงนะครับบางองค์เปิดแพงบางองค์เปิดถูกนะครับวันนี้เอาราคาเดียวเลยนะครับราคาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับวันนี้มีหลากหลายนะครับมีหลากหลายมีพระเกจิคณาจารย์นะครับมีพระสมเด็จนะครับมีพระกุนะครับลองพิจารณาดูเลือกดูตามรูปภาพได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็สามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับราคาเดียวนะครับราคาเดียวนะครับโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับคืนกำไรให้ลูกค้านะครับคืนกำไรให้ลูกค้านะครับภาพอาจจะไปไวหน่อยนะครับภาพภาพอาจจะไปไวหน่อยนะครับพระสวยตามรูปภาพนะครับพระสวยส่งตามรูปภาพนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับก็มีพระมาลงให้ทุกวันนะครับวันนี้ก็มันไม่มีเวลาอัดคลิปนะครับก็เลยต้องอาศัยรูปภาพศัตรูนะครับรูปภาพศัตรูนะครับลองพิจารณาดูได้ครับผมพระสวยๆทั้งนั้นนะครับพระสวยๆทั้งนั้นนะครับ มีมาให้เลือกชมนะครับอ่าองค์ละห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทรวดเดียวเลยนะครับอ่าชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็สามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเอาคนที่พร้อมโอนนะครับเพราะว่า อ่าผมไม่ได้ทำเก็บเงินปลายทางไว้นะครับไม่ได้เก็บเงินปลายทางนะครับอ่าชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับมีหลากหลายนะครับมีหลากหลายนะครับพระเกจิพระกรุนะครับวันนี้ก็ให้ราคาพิเศษไปเลยนะครับให้ราคาพิเศษไปเลยนะครับอ่าพิจารณาดูตามรูปภาพได้เลยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับอ่าลองพิจารณาดูนะครับผม จะมีทั้งพระเกจินะครับ อย่างองค์นี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับเหรียญขวัญถุงปีหนึ่งห้าครับ อ่าองค์นี้ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ อันนี้ก็จะเลี่ยมกระเช้านะครับเลี่ยมกระเช้าแบบโบราณนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ อย่างองค์นี้เป็นหลวงพ่อปานนะครับ อ่าห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทรวดเดียวเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับพระสวยๆทั้งนั้นนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ระดมทุนนะครับ วันนี้ระดมทุนเดี๋ยวเราจะไปเหมาชุดใหม่นะครับ เอาราคาพิเศษนะครับ องค์ละห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับ มาก่อนได้ก่อนเลยนะครับ มาก่อนได้ก่อนเลยนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ บางทีบางองค์นะก็เคยเปิดเป็นแพงนะครับเคยเปิดหลายพันนะครับ ก็มีคนต่อมาแต่ผมไม่ได้ขายนะครับ วันนี้ก็เอาแบบราคาเดียวโปรโมชั่นนะครับ ราคาเดียวโปรโมชั่นนะครับ พี่ๆท่านใดชอบนะครับ สามารถ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอ่ะองค์นี้อย่างองค์นี้นะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อฮกนะครับ พระผงพระผงพายนะครับ ผงพายแดดใต้นะครับ พระสามลำพูนครับ สวยๆนะครับ พระสามลำพูนนะครับ นางพญาพิมพ์อกนูนเล็กครับ องค์นี้เคยเปิดแพงนะครับเคยเปิดแพงนะครับ วันนี้เอาราคาเบาๆนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ราคาเดียวนะครับ วันนี้เป็นเหรียญหล่อพระพรหมหลวงปู่ดูครับ อ่าพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ สวยๆครับ มีสององค์นะครับ อ่าพิมพ์ชะลูดนะครับ พิมพ์ชะลูดนะครับ พิมพ์ชะลูดเล็กนะครับ ลองพิจารณาดูตามรูปภาพได้เลยนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ วันนี้ราคาเดียว ราคาเดียวนะครับ พระตามรูปภาพครับ ราคาเดียวนะครับ ห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ อ่าห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ ส่งฟรีนะครับ เอาคนที่พร้อมโอนนะครับ เอาคนที่พร้อมโอนนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ พระสวยๆทั้งนั้นนะครับ พระสวยๆทั้งนั้นนะครับ ลองพิจารณาดูได้นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหน add ไลน์มาได้เลยนะครับ มีพระเหรียญนะครับ มีพระเกจิ มีพระกุนะครับ มีพระกุนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวครับ สวยๆครับ อ่าสภาพผิวไฟแดงๆนะครับ ผิวไฟแดงๆนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ อ่าเหรียญกองพันสองครับ หลวงพ่อเกษมนะครับ สวยๆครับ อ่ารายการต่อไปนะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมเช่นกันองค์นี้ก็สวยวิ้งวิ้งเลยนะครับรูปอาจจะไหลไปไวนะครับไหลไปไวนะครับลองพิจารณาดูได้ตามรูปภาพนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับวันนี้วันเดียวครับผมราคาพิเศษโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับองค์ละห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับพระตรงตามรูปภาพครับผม ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับพระกุก็มีพระเกจิก็มีนะครับพระเบญจาก็มีนะครับเอาราคาโปรโมชั่นครับผมราคาเดียวนะครับ อ่ามีหลากหลายนะครับลองพิจารณาดูนะครับลองกอไปกอมาดูก็ได้นะครับเพราะว่ารูปอาจจะไปไวนะครับรูปอาจจะไปไวนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับก็มีพระสวยๆมาให้พี่ได้รับชมกันทุกวันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ อ่า มาก่อนได้ก่อนเลยนะครับมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับฝากด้วยนะครับผมขอบคุณครับ อ่ะยังไม่จบนะครับวิดีโอมันยาวนะครับยังไม่จบนะครับยังไม่จบนะครับท้ายๆก็จะเป็นพระกุนะครับพระกุองค์นี้ก็เป็นสนิมแดงนะครับสวยๆครับสวยๆนะครับ สวยเลยนะครับอ่ะดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ ถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์ละห้าร้อยบาทนะครับองค์ละห้าร้อยบาทนะครับราคาเดียวนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมขอบคุณครับ